สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมก่อนอื่นบ่ลองกากราบขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่ลองนะครับเนาะเพราะว่าแนวทางจะหลุดจะเข้านะครับพี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจบ่ลองนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทาง เลขเด่นกำลังวันหรือว่าตารางวันนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะในคลิปนี้ในสูตรที่แล้วนะครับบลองขอโทษขออภัยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาแค่เด่นหกในตารางนะครับผมเนาะก็หลุดไปนะครับในสูตรนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวสูตรนี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สลับตัวเด่นเลขกำลังวันนะครับผมตัวเด่นเลขกำลังวันนะครับ ก็จะมี แปดนะครับผม แล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็สี่ แล้วก็เจ็ด แล้วก็เก้านะครับผม มีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์มีแปดมีเจ็ดมีสี่นะครับ เลขกำลังวันเนาะส่วนเลขชุดสี่ตัวนะครับผม เลขชุดสี่ตัวก็จะมี แปดสี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับสำหรับเลขชุดสี่ตัวนะครับผม ส่วนเลขชุดสามตัวนะครับก็จะมี สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่แปด เก้าหนึ่งสี่ แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดนะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเนาะถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมรับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ บ่หลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขเพิ่นสิออกตัวใดนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ เด่นในงวดนี้นะครับผม ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สี่ สี่แปด เจ็ดสี่ หนึ่งเก้า แปดเจ็ด สี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผม สำหรับชุดรองก็จะมีสี่ชุดนะครับ สี่เก้า ศูนย์แปด แปดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะ กะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดกะบ่มักที่บ่ลองจับคู่ให้นะครับกะลองเอาเลขกำลังวันที่บ่ลองบ่ได้จับคู่ให้นะครับไปเป็นแนวทางนะครับผม อย่างแปดเก้าเนาะแปดเก้า เจ็ดเก้าเนาะที่บ่ลองบ่ได้จับคู่ให้นะครับหรือว่า สี่เก้าหรือสี่เก้าจับไปแล้วนะครับเนาะหรือว่า ตัวที่เหลือนะครับเนาะตัวที่เหลือที่บ่ลองบ่ได้จับให้นะครับเนาะก็พี่ๆก็ลองเอาไปพิจารณารับชมนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่เจาะให้นะครับที่ชอบนะครับ ตัวเด่นที่เจาะให้ที่ชอบในงวดนี้นะครับผมก็จะมีศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่แล้วก็ สี่แปดนะครับผม ศูนย์สี่ สี่แปด ก็จะมีสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ด ส่วนเด่นรองนะครับเด่นรองที่ชอบนะครับผม ก็จะมี สี่เก้า แล้วก็ ศูนย์แปดเอ้ยศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะศูนย์เจ็ดนะครับ สลับตัวเด่นสามตัวนะครับที่ชื่นชอบก็จะมี สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ ศูนย์สี่แปดนะครับผมก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สลับตัวเด่นในตารางวันงวดนี้นะครับที่ชื่นชอบนะครับผม ก็จะมีเด่น เด่นสี่นะครับ ครับผมเมื่อกี้นี่ก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ นะครับกับเสียงออดนะครับก็จะได้เวลาเข้างานบ่หลองแล้วนะครับผม ให้เด่นสี่ไปเนาะแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือเจ็ดนะครับผม ก็คือเจ็ดนะครับเจ็ดกับสี่นะครับในงวดนี้นะครับเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เบาหลองในเด้อครับผมเนาะผิดพลาดประการใดเบาหลองกลับขอโทษขออภัยนะครับ สลับสายวิ่งสายลูดนะครับเกือบลืมให้ไปนะครับผมวิ่งลูดงวดนี้ให้ไปที่ สี่นะครับผมเนาะให้ไปที่สี่นะครับสลับสายวิ่งลูดในสูตรสุดท้ายนะครับ นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ